สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพอกำลังจะโอแซ่บนัวพี่น้องจ้าไม่ได้น้องจะโอทำ ลาบเครือหมาน้อยพี่น้องขาลาบเครือหมาน้อยไปให้กินยาพี่น้องนี่จ้าพี่น้องขา มันก็เป็นแผ่นบุญๆพี่น้องนี่จ้าพี่น้องอือ น้ำลายค่อยแตก มาจ้าพี่น้อง อืม ครับ อืม มันเป็นยาพี่น้องจ๋าก็คือ เครือหมาน้อยเป็นยาเย็นพี่น้องขาก็เป็น สมุนไพรอีกอีกแบบหนึ่งพี่น้องขาก็เป็น อาหารที่ว่าเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วพี่น้องขา ทางอีสานแต่ก่อนคนกินหลายๆพี่น้องขา อืม อืม พี่น้อง แซ่บ แซ่บเป็นหยังพี่น้อง อืม เวลาว่าเห็นแล้วพี่น้องขามันก็ก็จะเป็นแผ่น แผ่นในไข่บุญพี่น้อง เครื่องปรุงบ่ยากพี่น้องขา ทำง่ายมากแล้วก็เครื่องปรุงบ่ยาก อืม เป็นอาหาร แต่ว่าหากินยากแล้วพี่น้องขาจากทางภาคอีสานเฮา เครื่องปรุงพี่น้องก็เฮ็ดคล้ายๆกับลาบเทาพี่น้องขา เฮ็ดคล้ายๆกับลาบเทา บางคนก็ใส่ บะเขือเหลืองพี่น้องใส่บะเขือเหลืองแน่ ใส่ใบหูเสือแน่พี่น้อง ทางข่อยข่อยก็ใส่แต่ ตำพริกกระเทียม ตำพริกกระเทียม หอมแดงตะไคร้ เอาปลาทูใส่แน่พี่น้องค่ะตำปลาทูใส่ด้วย พอเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะเอามาคนกับ เอ่อน้ำเอ่อ เอามาเอามาคนกับ น้ำเครือยาวหน่อยที่ว่าเฮาน้ำเครือหมาหน่อยที่ว่าเฮาคั่นแล้วพี่น้องค่ะเมื่อเฮาก็คั่นใส่ใบยะนางน้ำพี่น้อง แล้วก็มาคนใส่ แล้วก็ใส่ ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วแน่ ใส่พริกป่นแน่ร้านไผมากพี่น้องคะใส่พริกป่นแน่ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง น้ำปลาน้ำปลาแดกพี่น้องคะแซ่บหลาย อืม
ไหนเราจะไปหรือยัง
มาพี่น้องอย่างนี้ แซ่บ บอกเลยพี่น้อง
จะไปหรือยัง
อืม
เรียบร้อยใช่ไหม โอเค
อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม แซ่บ
อืม กำไต
ครับพี่น้องเดี๋ยวแค่นี้ก่อนพี่น้องคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปธุระต่อ
อืม
พี่น้องคะแซ่บหลายพี่น้องคะ
ไม่รู้
ไปละบ๊ายบาย